บุญออกพรรษานี่นะบุญบุญเขาซากนี่ละ
ครับสวัสดีครับพี่น้องใน
นกบ่งามดอกนกตัวนี้แต่ว่าพ่อบ่ทันให้หัวอาหารจักตัวได้นก
ช่องกฤษดานะครับ แบ่งนกเขาใหญ่นะครับผม
นกใหม่ บ่ให้เลย บ่ให้หัวอาหารเลย
ไปดูนกที่แกซ่อนไว้ดูนะครับ
เออนกใหม่นี่แต่ว่าเลาะเลาะสิส้นขวบพุ่นค่อยเสียให้หัวอาหาร
อืมครับ
นก
อันนี้ต่อได้ไหมนี่ต่อได้กับตัวเองไหมนี่
ต่อต่อได้ตัวนี้ต่อมาได้
อืม
มันมีอยู่สองขัด
มีสองขัด ครับ อืม
บ่ได้ซื้อบ่ไปซื้อหรอกคันซื้อก็ซื้อแต่นกต่อไปเลยโลดนกไม้นกใบไม้นี่มีแต่
ครับ
นกได้ละ
ครับ ยังไม่ได้กินหัวอาหาร
บ่ทันให้
พ่อจะให้ยังไง
พอพอแล้วเลาะสิเข้าต่อพุ่นให้มันเลาะขวบพุ่น
อืม เป็นนก หนึ่งกุก
กุกเดียว กุกเดียว
มีขัดสอง
เออมีสองขัด
อ่ามีสองขัด นกแถวไหนนี่แถวภูเราอีก
นกผู้เฮานี่ละ
อืม
เนี่ยเลาะโน่นบ้านเขามานี่
ตอนไหนจะครบขวบมันนี่เดือนไหน
อัน เดือนสิบ บุญกระซาก
อ๋อใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้ใจหัวอาหารแล้ว
โอ้ใกล้จะได้ให้หัวอาหารแล้ว
เออใกล้แล้ว
ครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับไม่มีอ่างเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นนกกุกเดียวบ่มีอ่าง
ครับตัวไหนนกต่อที่ต่อได้ตัวไหนพ่อนกต่อที่ที่
ฮะ นกต่อโตเขาเอาไป
อ๋อเขาซื้อไปแล้ว
เออ
นะครับอ่า อันนี้คือ พ่อต่ออันนี้ไปต่อกับใครคนเดียวหรือว่าไปต่อกับใครนี่ได้
ครับตะบันคือกันละ
อื
<laughs> ครับตะตะบันละ
ม
เดี๋ยวจะว่ามื้ออื่นไป
ครับ
เพิ่นว่าสิไปทั้งบรรทะเลียมื้ออื่น
ครับ
ว่านกอ้างอยู่หันว่าซั่นเขาบอก
ครับ อืม
บ่ทันให้หัวอาหารบ่ทันงามดอกนก
ครับ
คันหัว
อ๋อต้องให้หัวอาหารก่อนใช่ไหม
เออคันให้หัวอาหารงามโลด
นกมันค่อยจะขึ้นเนาะพ่อเนาะ
อืม
นกค่อยจะขึ้นจะอะไรเสียงอะไร
หือ
เสียงอะไรนก
กลางไปหาใหญ่
กลางไปใหญ่อีกแล้ว
เออ กลางไปหาใหญ่
อืม ครับ มีแต่ข้าวเปลือกที่กิน
เท่านั้นแล้วก็หินเท่านั้นละ
ข้าวเปลือกกับหิน
กับหิน
ครับ
เพราะมันเบิดแล้วที่เขาเปียกก็ได้
<laughs> เออ โอ
ยังอยู่
้
อยู่บ่หลายหิน
พ่อนกภูนี่มันดิ้นกว่านกทามไหมพ่อ
นกผู้นี่มันสอบเก่งอยู่ตัว มันเป็นมันจะเป็นมันจะเป็นบ่อได้ยังลูก
ครับ
นกนี่บ่เป็นตอค่อยเป็นเด้
ครับ
บ่ว่ามันสิบ่เป็นตอนกนกที่ว่ามันบ่อใดมันเคยเป็นตอเฮามาเลี้ยงเป็นตอเป็น บ่อที่บ่เป็นเนี่ยบ่เป็นซะเลยเด้
แล้วตัวนี้เป็นต่อไหมนี่ตัวที่พ่อเอาไว้นี่
เออเลี้ยงเลี้ยงก็บ่บ่บ่นี่
ครับ
บ่นี่มันเป็นตอ
อืม
นก มันบ่แม่นว่าสิมาเลี้ยงซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้
ครับ
นกนี่ อัน
ต้องคัดว่ายังไงว่าต้องคัด
คัดที่ว่านกบ่บ่ใดมันเคยเก่งเคยอะไรมันก็เก่งคือกัน
เออ
นก
ครับ บ่อนี้พ่อได้เป็นต่อมากี่ตัวแล้วนี่นี่ตัวนี่บ่อนี้นี่
นกตัวนี้จะออกเดือนบุญกระสากแล้ว
ครับ
บุญกระสากแล้วเขาจะมันออก
ครบขวบพอดี
ถึงขวบ
มันคูหรือยังคูเดียวหรือยัง
อืมคู่
ฮะ
คู่
คูแล้ว
คู่เดียวแล้ว
อ่า
แล้วหัวอาหารบ่ทันให้ให้แต่น้ำก็มีหินกับเขาวจังซี่ล่ะนี่
แค่นี้เอง
อืม
อืม โซนไหนน่าได้โซนนี่เหรอภูนี่เหรอ
ตัวที่ว่าเอาเขาไป
ไม่ไม่ตัวนี้ได้อยู่โซนนี่เหรอโซนตัวนี้อยู่ภูนี่ติดตีนภูไหมหรือว่าอยู่ทุ่งนา
ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่เนี่ย โคกที่เขามานี่
เออมันก็ติดภูถ้างั้นนะ
อืม
ไปได้ยินมันเหรอหรือว่ายังไงตัวนี้
ไปได้ยินก็เลยไปใส่เอา
อืม
ขี่รถไกลไปไกลมาได้ยินก็เลยไปใส่เอา
หนึ่งกุก
อืมกุกเดียวตัวนี้
อืม ครับ ก็ สวยอยู่นะครับพี่น้องครับนก
นกบ่ทันให้หัวอาหารบ่ทันงามดอก
เออ
เดี๋ยวไปหัวอาหารก็งามบัดนก
ครับโดนหัวหันยิ่งคึกใช่ไหมพ่อ
อืมเออบ่ต้องให้มันนี่หรอกบ่ต้องให้มันกินหรอก <laughs> กะว่าสิเข้าต่อพุ่นน่ะ
อ๋อ
กะว่า
ครับ
นี่ก็ก็สิให้หัวอาหารกลายขวบไปก็สิออกต่อ
ครับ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 
เลาะจนส้นพุ่นละเลาะบนเลาะบนก็สากใส่หัวอาหารเลยบัดนี้
ครับ
ให้หัวอาหารแล้วก็ไปจักนี่มันจักว่ามันอันนี้ก็ออกเลย
ครับครับอืม อ่าอันนี้ก็ นะครับดูนะครับนกคุณพ่อ ดูแล้วสวยจริงๆครับนกนะครับเป็น สลับปีกนะครับแบบลายนะครับอ่า ใบมะขามนะครับผมลายเล็ก นะครับแบบใบมะขามนะครับนก นะครับคุณพ่อบอกว่า เอาแค่ สองสามแดงมาอย่างนั้นพี่น้องครับโอ้โห นะครับก็เลยแบบ ตอนแรกแกเอาสองนะครับ ผมก็ว่าจะผมว่าจะให้สามนะครับสามแดง
นกเดียวเลี้ยง ตัวนี้แหงงามนก
อ่ายังไงพ่อ
งามตัวนี้แหงงามนก
ตัวนี้มาใหม่
ตัวนี้ไม้นกไม้
อ่า
ไม้หัวแต่ไรบ่ทันได้พอเดียน
ใครได้มาพ่อเหรอ
พอเราได้มา
ต่อได้
ต่อได้
ครับ นกภูอีกแล้ว
นก เนี่ย เลาะถือซ่ามันน้องทม
อู้ใช่นะครับผมอันนี้อันนี้นกใหม่นะครับ
งามนกตัวนี้ นกไม้แต่ว่ามันไม้
ครับ ยังไม่ถึงเดือน
เออเขาจะได้
ครับ
ประมาณเดือนนี่ครับ ขันแล้ว
กี่กุก
กุกเดียว
มีความไหม
อ่ะมีอยู่มีมีอยู่มีขัดอยู่ มันเข้าเร็ว
ครับ มันหวงพูดง่ายๆ
เออได้ยินเสียงนกต่อกันมันก็เร็วมาโลด
โอ้
คู่ใส่กันเที่ยเดียวได้
เหยียบเลย
เหยียบ
ตัวไหนตัวไหน เสร็จตัวไหนตัวไหนนกต่อเออ
อะไรดิ นก นกตัวนี้มันโตขายไปเขา
ขายไปอีกแล้ว
ขายไปตัวนั้นตัวเขาเอาขายตัวเปียงเขาไปนั่นละ
ครับ อืม โอ้ตัวนี้ขาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้งามเลยนกงาม
ครับ
เลี้ยวเลี้ยวหางขนหางกับบ่พอบ่ยังนก
ไม่หักไม่อะไร
บ่หักจะเลยนกตัวนี้
ครับ
เป็นนกหู นกพุ่มนกหู
ครับ
สลับก็ดี
ครับ
สลับเก่งก็มูละนกตัวนี้
อื
มันเพียงสลับมันปีกมัน
ม เป็นยังไงมันถึงรู้ว่ามันเก่งพ่อดูยังไง
ปีกน้อยมันปีกน้อยมันสลับมัน
อ่ามันต้องเป็นยังไง
มันทีมันจัดนี่
อ๋อให้ไล่ทีที
เออเนี่ยเบิ่งปีกนั่นปีกแข้มปีกเลาะหางมันมันจัดมันนั่นนี่นี่
ครับ
นั่น
โอ้ครับคุ้นจริงๆนกตัวนี้
เออคนน่ะ
นะครับไม่มีอ่างเนาะ
บ่มีอ่าง อ่างบ่มี
เสียง
เสียงกลาง
กลางพอดี
กลาง
หองหรือกลางนวล
กลางกลางเสียงกลางกลาง
อ๋อเสียงกลาง
เสียงกลางกลางเลยนก
อ่าไม่มีหองไม่มีนวล
อืม
อ่ามีแต่สีหน้านวล
อืม
<laughs> เอออะไรครับ
เสียงกลางกลางนะนกตัวนี้
อ่าอันนี้ครับโอ้
เขียวดุมๆว่านกตัวนี้
ครับ
มึงดู
สุดยอดเลย
มึงมันมันหยึงปีกขึ้นมันสีเขียวเลยนกตัวนี้
ครับ ครับ
ยกปีกดู
<laughs>
ยกปีก
อ่าโอ้ครับ
ยกปีกตัวนั้น
ดูแข้งครับ
ลำตัวมันเขียวดุมๆเด่น
ครับ โอ้ตัวนี้สวยจริง
หน้าค่อย
ฮะ
หน้าเลี้ยงค่อย บอกว่านา
หน้าเลี้ยงคอยหมายถึงว่าหน้าเลี้ยงเอาไว้เป็นทำนกต่อ
เออนาเลี้ยงค่อยนาเลี้ยงไว้เฮ็ดนกต่อ
อืม
นกตัวนี้
ครับ
บอกมันตัวดอกนกตัวนี้
ครับ อ่าตัวเมียโอ้โห
แต่ว่าเฮาใส่เวลา
ครับ
เพราะนั่นนกตัวนี้เฮาใส่เวลา
ครับ ดูตัวตนนะครับพี่น้องครับ สวยจริงนกภูเขานะครับ หา
ไล่ข้อมันก็จับตัวนกตัวนี้
ครับ
เบ้ยคู่นี่
คูยาวคูเนีย
เฮ้ยอยู่ต้นไม้นี่คู่นี่เบ้ย สองถอดสามถอด
ครับ
คู่นี่
สุดท้ายก็
เล่ง เลย
สุดท้ายก็เหยียบคอนไม้แห้ง
อ่าคู่มันอยู่ต้นก็เลยต้นกับนกตัว
ครับ
เบ้ยนกตัวนี้มาคู่โพดแถววะ คู่ว่าตกฝากเลยบักฮานี่ก็มันคน
ครับ
มึนใหญ่
อ่า
<laughs> ก็มันคนนี่มึน
ครับสวยจริงครับนกตัวนี้แข้ง
มึนมึน
แข้งจะดีกว่าตัวนั้นอีกนะครับนกตัวนี้
โอ้ยงามกว่าหลายเนาะ
นะครับ ครับ ถ้าอายุเท่ากันนี่ สุดยอดเลยใช่ป่ะนกสองตัวนี้
ตอนอายุเท่ากันนี่สบายไปเลยแล้ว
ครับ
นกตัวนี้
อ่า
เล่นได้สบาย
บ่อนี้เป็นต่อไหมล่ะพ่อ
หืม
บ่อนี้เป็นต่อไหมนี่
เป็น หมอนี่มันสิเห็นวัดวัดวัดหนองทมบ่
ครับ
วัดหนองทมมันสิอยู่เหนือวัดหนองทมนกตัวนี้ได้
อ๋อฝั่งทางเขื่อนนั่นใช่ไหม
เออ
ครับ
ทางวัดออกออกออกจากวัดมาประมาณนั้นแล้ว สามสี่เซนนี่ล่ะ
ครับ
นกตัวนี้ได้
อืมครับครับ
ได้มาบ่ทันโดนได้คุณนกตัวนี้
อ่า
งามทำไหม
เอาตัวนี้แบ่งเท่าไหร่ทีนี้
หืม
แบ่งเอาคู่นี้เอาเอาเอาตัวนี้
ตัวนี้ เอาตัวนี้
ครับ
เอาเป็นคู่ติ
เอาเป็นคู่เลย
เอาเป็นคู่ คือลูกก็จะให้ตัวใดเอา
อ่าคู่คู่นี้ห้าร้อยได้ไหม
เอาของสิซะเอาอีกร้อยหนึ่งซะ
ฮะ
พอเขาอีกร้อยหนึ่ง เป็นหกร้อย
คู่หกร้อย
เออคู่นี้หกร้อยซะ
อ่าเพราะว่าตัวนี้
ตัวนี้พ่อคิดว่าขันบ่แม่นลูกมาเห็นกันนี่แต่ว่าขันขายเดียวๆนี่ห้าร้อยพอบ่ขายเลยนกตัวนี้พอจะบอกไปฟังซื่อๆเลยนี่
อ่า ครับ
ห้าร้อยพอบ่ขายเลยนกตัวนี้
อืม
พอเสียเลี้ยงร่องเบิ่งนกตัวนี้มัน
ครับ
บ่มันเก่ง
ครับ อ่า คู่นี้หกแดง ครับ โอเคครับพี่น้องครับ อ่าจัดไปนะครับนกใหม่นะครับผมชอบอยู่แล้วครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ไม่แท้เด้อเด้อ
ครับ เพิ่งได้
ไม่แท้
ถึงเดือนหรือยัง
อีบ่
ประมาณกี่อาทิตย์
ประมาณใน สามอาทิตย์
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 อ๋อ
สองอาทิตย์กว่าๆนี่ล่ะบ่ทันถึงสามอาทิตย์ดอก คันฮอดคัน
ไปไปกับพ่อบัน
คันฮอดวันเสาร์นี่คันฮอดวันเสาร์สิสามอาทิตย์
อ๋อวันเสาร์นี้สามอาทิตย์อ่าโอเคครับประวัติชัดเจน
อืม
นะครับประวัติชัดเจน
เออสิบอกแกล้งรถบ่ตัวบ่ยังนก
นะครับ ครับไม่ตัวแต่โกหกใช่ไหม
ตัวตัวตัวอย่าง ของไอ้นี่มันของอีเหลนนี่ซื่อเนาะ
<laughs> เออ
เสียมันก็ดีตัวนกตัวนี้
ครับ
เสียหลังมันก็ดีตัว
ครับ ไหนล่ะเสื้อมันมีเสื้อด้วยเหรอพ่อนก
อืมนะ
มันมีเสื้อด้วยเหรอนก
อืมมันมีเสียมันเสียมันคุ้ม นกมันบ่เสีย
เสื้อเสื้อคลุมดีไหม
เสียมันคุ้มดี
ดียังไง
อืมเอาหลังมันปีกมันน่ะนะ
นั่นแหละมันดียังไง
มันได้แปะโจดกันดี
อ่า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 
อืม
มันดียังไงทีนี้
ดีมันเก่ง นกมันเก่งมันสิเก่ง
มันเก่ง
นกอันตัวใดเสียเขินเขินเขียนเขียนนี่
ครับ
บ่เก่ง นกใครจะว่าเก่งกับบ่เก่ง
อืม ครับ ต้องให้เสื้อมันชิดกัน
ไอ้มันเสียเนี่ยมันเสียตัวนี้เสียหลังมันนี่
ครับ
คือวันว่านี่ละกับก้นเสียขาดหลังนี่ละ แต่ว่ามันสวยเดี๋ยวนี้แม่นว่านตัน
<laughs> โอ้เออเสื้อขาดหลังก็คือเสื้อขาด
เออ
อ่าถ้าเสื้อใหม่ๆนี่รอเนาะพ่อเนาะ
เออ
ถ้าเสื้อขาดนี่ไม่ค่อยเลยใช่ไหม
อันบ่แม่นลูกบ่ให้เด้นกตัวนี้
โอ้ถ้าไม่ใช่ผม
หรือว่าลูกตัวเดียวก็ใหญ่นี่
ทำไมอ่าถูกชะตากับผมเหรอพ่อหรือยังไง
แล้วพอมันก็ก้นนี่เนาะแต่คนมักจากเลี้ยงมักอยากเลี้ยงพอเลี้ยงนกมาแต่
ฮะ อ่า
อายุสิบหกสิบเจ็ดปี แต่พอท่านเอาเมีย
ครับ
อายุมาฮอด
ตอนนี้เอาเมียหรือยัง
อ๋อบาดนี้ต่อมาต่อมาบาดนี้มาอายุยี่สิบ
<laughs>
หกปี
ครับ
มาเอาย่ายนี่
โอ้เอาพ่อแต่งงานเร็วจัง แต่งแต่งงานเร็วจัง
ยี่สิบหกปี
เขาให้สี่สิบไม่ค่อยค่อยแต่งไม่ใช่เหรอสี่สิบปีค่อยแต่งใช่ไหม
เออ
เอาดีเซลคุณพ่อนะครับเอา
เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ไปยากมายากแต่ว่าแห่งไป
ครับ
มักไปออกกำลัง
ชอบเหมือนเดิม
เออออกกำลังไป
สมมติว่าพ่อบันบอกว่าพาหยุดเล่นไม่ให้เล่นนกเขาด้วยกันนี่หยุดไหมพ่อหยุดไหม
อืม อืมไป
พ่อบันบอกว่าอ่ะเราหยุดเล่นอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยหยุดไหม
โอ้ยบ่อย่ามาห้ามเลย
<laughs> อย่ามาห้ามนะครับ
อืมไม่อยากให้กันที่รถแล้ว
เออ เอา
อัน
ถ้าอ่ะ
ว่าว่าคันคดีค้อนนี่มันบ่ก็ถือเลขเดียวซั่นแหล้ว
เออเอาละพี่น้องครับ
ยายก็นี่ยายก็บ่ห้ามเด้ยายก็ได้แล้วแต่สิเล่นเฒ่าแห้งแล้วว่าแล้วว่า
ครับ ตัวนี้นก เดือนตุลานี้นะครับจะครบขวบนะพ่อเนาะ
อืม ความ
ครับตัวนี้เดือนตุลาจะครบขวบ นะครับ สำหรับตัวนี้เพิ่งได้สองอาทิตย์วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็
เออวันวันเสาร์น่ะนานี่ก็แม่นสามอาทิตย์
สามอาทิตย์ครับพี่น้องครับดูครับนก
แต่ฮู้เด้นกตัวนี้เนาะ
ครับ
ฮู้คักฮู้เรือนนก
อ่า
พอเห็นเลี้ยงมามีนกตัวเดียวฮู้ ขนบ่หักบ่ยังบ่ดิ้นบ่ยังเฮ้ยนกนี่
อ่า ครับ อ่า ใช้ได้เนาะ อ่าแต่ว่ามันเป็นนกภูนะครับลูกนกภูลงมาข้างล่าง นะครับเนาะก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับคู่นี้
เหียบเบิ่งเหียบมันเปียงอันนี่มันนำข้าวมัน
ฮะ โอ้คามคาม
เดี๋ยว
คามเยอะ
เบิ่งเบิ่งเบียงลูกเบิ่งเบียงนำข้าวมัน
ครับ ผมดูไม่เป็น
เขียวลืมๆแล้วนี่
ผมดูนกไม่เป็นให้พ่อสอนนั่นแหละมีอะไรบ้างมันดีนะนะ อ่าทำไมต้องดมยาด้วยทีนี้ <laughs> คือยังไงอ่ะ
ดมนี่แหละ ดมไม่ซื้อนี่แหล้ว
เหรอ <laughs> ดมนี่หมายถึงว่ายังไง
หอมมันหยังไปสั่นแล้วเนาะ
เออดีใจได้ตังค์หรือว่า
อืมเอ้ยกันมันนี่บ่แม่นลูกว่านี่
ได้ไง โอ้
โอ้ยพ่อบ่ว้านกตัวนี้
ครับครับ
โอ้ นี่พ่อก็ว่าสิเลี้ยง
ครับ
นกตัวนี้ล่ะ
โอ้โหสวยครับตัวนี้
โอ้ยไปอยากเห็นนั่นนี่เลย
ครับ
อยากไปเห็นนั่นมันเขานกอยากไป
อ๋ออยากให้ผมไปฟังด้วยกัน
เอออยากไปฟังด้วยกันนี่
อ่าครับ
หลงฟ้อนก็ได้บุ
<laughs> โอ้โหอะไรครับเริ่มปล่อยคารมใส่ผมแล้วครับตอนนี้
อืมหลงฟ้อนก็ได้
ครับพี่น้องครับก็ ถือว่า ช่วยนะครับ คุณพ่อไปนะครับตัวนี้นกใหม่
เข้าไปลูกเข้าไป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 
ครับ อ่าคุณพ่อ รู้สึกว่าจะถูกชะตากับผมนะครับ แกก็เลยให้ผมนะครับ
หาแนวผูกก่อน
<laughs> หานกใหม่นะพี่น้องครับเป็นเป็น
ไอ้น้อเสียบหัว
เป็นนกภูเขานะครับ อ่านี่ไงพ่อเชือก อ่าเอามัดดีๆนะ อย่าให้เหลือแต่ไอ้ ไอ้นี่เขียวๆนี่นะ
มันอวยได้อยู่ตอน
<laughs> ครับ ฮะ
อวยได้อยู่อ่ะ
ครับหันได้อยู่เนาะ
แต่ยังมันอวยได้สบายเลยอวยได้
ครับ อ่านี่ก็ถือว่าช่วยคุณพ่อไปแล้วครับผมก็ ให้แกมีตังค์นะพี่น้องครับนะ เราถือว่าเป็นนกภูเขาอะครับผมเนาะ ถ้าท่านใดสนใจก็
อย่าเรียนเด้อโลกอย่าเรียนเด้อ
นั่นนะครับทักมานะครับเนาะ
เรียนเด้อบอก
ถ้าไม่ทักผมก็จะเก็บไว้เลี้ยงเอง
อย่าเรียนเด้อโลกอย่าเรียนเด้อโอ้
นะครับตัวทดลองครับถือว่าทดลองนะพี่น้องซื้อไปทดลอง นะครับ ส่วนตัวนี้คุณพ่อว่าจะไล่เข้ากรงติดคือจริงๆ
บันแจ้ก็ได้เรื่อยอยู่ตัว
แกจะไม่ให้ผมนะครับแต่ว่าแกแกบอกว่าเอ้าพ่อ
กับบันแจ้ก็ได้เรื่อยอยู่ไปน้ำกัน
สมนาคุณให้ว่าอย่างนั้นนะครับ สมนาบุญคุณให้ผม <laughs> นะครับว่าให้กรงใบนี้ไปผมก็เลยเพราะว่านกตัวนี้มันใกล้จะได้เล่นแล้วไงครับพี่น้องครับ นะเพราะว่ามันเดือนตุลานี้ก็จะครบขวบก็เลยไม่อยากจับ นะครับนกตัวนี้มันเพิ่งได้อ่า สามจะเข้าสามอาทิตย์มาอย่างนั้นนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วครับพี่น้องครับแบตก็จะหมดแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> อ่ะ ก็ไปเช่นนี้ครับโอ้โหครับนี่แหละ
บ่มีหยังอวยได้ อวยได้เด้อนี่
ครับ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 อ่าตัวแรกนะครับใส่แบบนี้นะครับเนาะ อ่าตัวสอง ครับถือว่าเป็นของแถมเลยพี่น้องครับอ่าถือว่าตีตัวนี้เป็น นั่นเลยก็ได้นะครับเป็นหกแดงนะครับนกนะครับอ่า
ได้จับเอา ได้จับเอาตัวนกไหม
อ่าครับอันนี้ก็กำลังไล่นะครับก็
อะไรต้องยกเลยนะ
ประมาณนี้แล้วกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์เลยด้วยกันนะครับไปแบบนี้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจคู่นี้
อยากได้ ได้ให้ อยากได้ให้เออเราเรียนทุกตัว
นะครับเอาไปเลยนะครับหกแดงนะถ้าใครอยากได้นกภูเขาไปเลี้ยง
ตัวใหม่ใหม่นั่นเราต่อมันใหม่
นะครับเนาะก็ เข้ามานะครับไม่รวมส่งนะครับส่งก็ ท่านออกเองนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ลองไปดูครับนกภูเขานะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยว่าท่านจะมาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อขอดพ่อขอดสวัสดีครับ
ครับ
ครับ